สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคืนวันศุกร์ Friday Night ฟุตบอลยุโรปกลับมาลงเล่นกันสามลีกนะครับมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีศึกลาลิกาสเปนแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ลาลิกาสเปนนะครับผมเลือกเกม บียาร์เรอัลกับเรอัลโอเบโดมาวิเคราะห์ฝากคอบอลส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่อ่า preview เดี๋ยวจะทำลงไว้ต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปที่สเปนก่อน บียาร์เรอัลกับเรอัลโอเบียโดคู่นี้จะเล่นกันในช่วงเวลาตีสองครึ่งนะครับเหมือนเดิมฝากคอบอลไว้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า เข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับใครที่อยากจะพูดถึงข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอเลยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ บียาร์เรอัลกับทางด้านเรอัลโอเบโดในช่วง pre-season ก็อุ่นเครื่องกันมาหลายเกมนะครับอ่ะทางด้านเรือดำน้ำสีเหลืองนัดล่าสุดก็ แพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่า ศูนย์สอง แต่ก่อนหน้านี้ก็ผลงานใช้ได้นะครับห้าเกมในการอุ่นเครื่องในชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองมีชนะทางด้านอาร์เซนอล สามสอง เสมอลีด หนึ่งหนึ่ง และจริงๆคู่นี้ในช่วง pre-season มีอุ่นเครื่องกันมาเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนโอเบียโดนะครับห้าเกมหลังสุดในการ pre-season นะก็ชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเลกาเนส ศูนย์ศูนย์ คู่นี้เจอกันถ้านัดในศึกลาลิกาสเปนโหต้องย้อนไปในยุคปี สองพัน เลยนะครับเบียเรลชนะได้สองครั้งเสมอสองครั้งไม่แพ้เลยนะครับอ่ะถ้าเรื่องมองของชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าเบียเรลชุดนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับทั้งตัวผู้เล่นนะการได้เปรียบการเล่นในบ้านเกมรุกวันนี้ก็ยังใช้เคราดโมเรโนยืนเป็นหน้านะครับคู่กับทางด้านเอตตาเอยอกนะครับส่วนมิดฟิลด์ก็ถือว่ามีตัวประสบการณ์อย่างทางด้านดานิปาเลโคมีทางด้าน ปาปเกนะครับรวมไปถึงริมเส้นสองฝั่งก็เป็นตัวความเร็วสูงอย่างเจเรมี่ปีโน่กับทางด้านนิโคลัสเปเป้อ่ะเกมรับก็จะมีมาตินมีควนฟอยที่จะยืนเป็นเกมรับส่วนโอเบโดได้นักเตะโตเก๋าอย่างโซลมอนลอนดอนมายืนเป็นหน้าเป้านะครับมิดฟิลด์ก็อัดกันมาสามตัวเลยอัลเบโตเลน่ามีทางด้านอ่าควาซี่ไซโบแล้วก็ลูกาอิลิชนะครับส่วน ปีกสองฝั่งใช้ทางด้านอ่าฮาเซนกับทางด้านชัยรานะครับอ่ะผมก็ยังชอบเรือดำน้ำสีเหลืองอยู่เพราะว่าเกมอุ่นเครื่อง pre-season ก็ได้เห็นฟอร์มละแล้วก็ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลบีแอลก็ พยายามอุ่นกับทีมใหญ่เพื่อให้ลองทีมอย่างดีที่สุดอ่ะเกมรุกที่ยังมีเกราดโมเรโนริมเส้นสองฝั่งที่มีตัวความเร็วประสบการณ์สูงอย่างเจเรมี่ปิโนแล้วก็นิโคลัสเปเป้แล้วก็ต้องการสามแต้มเปิดหัวในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนวันนี้ไม่น่าพลาดครับน่าจะชนะทางด้านโอเบโดได้แบบสบายๆสกอร์แรกมาเร็วไหลแน่นอนนะครับคู่นี้ชอบไปที่บีแอลนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการข้ามฟากไปที่ศึกลิกเอิงฝรั่งเศสนะครับมีเกมแรนกับโอลิมปิกมาร์เซยคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้า อ่าถ้าเป็นลีกเอิงชอบโอลิมปิกมาร์เซยครับก็ยังชอบชื่อชั้นของมาร์เซยอยู่ขอแค่ชนะก็ได้เฮสำหรับแฟนบอลโอลิมปิกมาร์เซยนะครับสำหรับค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับศุกร์ที่ สิบห้า นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงลาลิกาสเปนชอบบียาร์เรอัลส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสชอบโอลิมปิกมาร์เซยครับพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ดีเดย์ครับ เริ่มขึ้นแล้วสำหรับนัดเปิดฤดูกาลของลีกใหญ่โดยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกขวัญใจมหาชนนะครับ วันนี้ประเดิมด้วยการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธในค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ครับ มาแล้วครับ ไปลัดเลาะกันเกมที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนเลยนะครับ วันนี้คิกออฟอย่าลืมนะ ช่วงเวลาตีสองครับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเปิดสนามแอนฟิลด์เจอกับบอร์นมัธครับ พูดถึงลิเวอร์พูลก่อนนะครับเพิ่งพลาดการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เพราะว่าไปแพ้จุดโทษคริสตัลพาเลซมานะครับในเกมล่าสุด แต่ทว่าในขุมกำลังโดยรวมของลิเวอร์พูลที่นะครับเสริมเข้ามาในซีซั่นนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆ ประกอบกับของเดิมก็จะได้แนวรุกที่มีทั้งโมเมดซาร่า ฟอเรนเวียส อูโกเอกิติเก้ รวมถึงของเดิมอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เชอร์มี่ฟริมปง เฟอร์จิลฟานไดเป็นต้นนะครับ นี่คือแค่บางส่วนก็ยังถือว่าค่อนข้างน่ากลัว แล้ววันนี้ปักหลักเล่นในแอนฟิลด์บ้านของตัวเองด้วย ผิดกับบอร์นมัธครับ บอร์นมัธเป็นทีมอันดับ เก้า จากซีซั่นที่แล้ว แล้วก็ถือว่าในช่วงปิดฤดูกาลมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลัง อันนี้ใช้คำว่าน่าเป็นห่วงเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเสียทางมิลอสเคอร์เคส แบ็กซ้ายตัวหลักไปให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยแหละ ดีนเฮาเซนไปให้กับเรอัลมาดริด แล้วก็อิริยาซาบานีอีกหนึ่งกองหลังไปให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่คือ สาม กองหลังตัวหลักที่ลงเล่นในซีซั่นที่แล้ว แต่ย้ายทีมออกไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ต้องมีการปรับจูนเกี่ยวกับเกมรับเยอะพอสมควร ซึ่งจุดนี้แหละก็คงเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงมากๆของบอร์นมัธแต่ในเกมรุกพวกเขาก็ยังอยู่กันครบถ้วนนะครับ พวกจัสตินไคลเวิร์ต อองตวนเซเมนโย แล้วก็ดังโกออตาร่า หรือว่าเอวานิลสันเป็นต้น พอมาดูกันตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจุดอ่อนจุดได้เปรียบของลิเวอร์พูลเนี่ยดีกว่า แล้วก็จุดอ่อนของบอร์นมัธคือกองหลัง มีหนำซ้ำครับเวลาเจอกันในตลอด สาม เกมหลังสุด บอร์นมัธสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลยครับ ต่อให้ทีมดีๆ ทีมครบๆจากซีซั่นที่แล้วเนี่ย เพราะว่า สาม เกมหลังสุดลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชนะแบบเกมศูนย์หมดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ยิงแบบนี้เรื่อยมาครับ เชื่อว่าวันนี้ประเดิมการเล่นในบ้านตัวเองและบอร์นมัธปัญหาใหญ่แบบนี้ด้วย ผมมองว่าลิเวอร์พูลครับยังมีประสบการณ์แล้วก็ทีเด็ดทีขาดพอที่จะชนะบอร์นมัธได้แบบสบายๆมากกว่าการเฉือนชนะครับ นั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ